นายสิธิชัย จินดาหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยนายชนกมากพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน และนายชนาธิปเสมแย้ม ปลัดจังหวัดแม่ฮ่องสอน ลงพื้นที่อำเภอแม่สะเรียง พิจารณาสำรวจสถานที่ที่อาจจัดทำเป็นสถานที่กักกันประจำอำเภอเพิ่มเติม ในกรณีมีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นในอนาคต และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม สร้างความมั่นใจต่อประชาชนในพื้นที่ว่าระบบการดูแลผู้ป่วยจะไม่ขาดแคลนเตียง ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนและคณะได้เดินทางไปสำรวจ 3 แห่ง ประกอบด้วย อาคารสนามแบดมินตันแม่สะเรียง อาคารกองร้อยทหารพราน และอาคารเรียนหลังเก่าของโรงเรียนบ้านห้วยหลวง ซึ่งเป็นการสำรวจไว้ในเบื้องต้นเท่านั้น และขณะนี้อยู่ในระหว่างขอความร่วมมือให้ทุกหน่วยงานในสังกัด ทั้งส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานอื่น ๆ ที่มีสถานที่ในลักษณะเหมาะสม ให้รีบดำเนินการตรวจสอบความเป็นไปได้ ในการใช้อาคารพื้นที่ หรือสถานที่ในการรองรับผู้ป่วย และประสานหน่วยงานด้านสาธารณสุข เรื่องรายละเอียดในการดำเนินการ เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการทางด้านสาธารณสุข และมาตรการศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กระทรวงมหาดไทยต่อไป